สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ วันนี้เมนูแกงไตปลานะคะ แกงไตปลาพาเพื่อนๆ ดาราชิม แต่ไม่รู้ว่ามีใครอยู่บ้างก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวยายเขาแกงก่อนเด้อ แกงไตปลาเนี่ยค่อนข้างจะเครื่องเยอะหน่อย <laughs> เดี๋ยวเตรียมผักก่อนนะคะ ก่อนอื่นขอหั่นหน่อไม้ไปต้มก่อน อร่อย หน่อไม้เล็กๆ นี่เดี๋ยวไปต้มไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยหั่นมะเขือ หั่นมะเขือแช่ไว้แล้วก็ค่อยหั่นฟักทอง โอ้ มะเขือแก่แท้ เน่า แปลกเนาะ อยู่เมืองนอกอยากปลูกมะเขือได้กินดีใจดีใจ พอมาเมืองไทยไม่อยาก กินรอบสองรอบก็อิ่มแล้วเนาะ แต่เมืองนอก โอ้โห หั่นใส่ไปกับมะเขือเลยแหละยาย ฟักทองต่อไป นี่ไปซื้อฟักทองมา ฟักทองในสวนยายพรก็มี ตรงที่ยายไปเก็บแตงไทยนะ นี่ก่อนนะ นี่นะคะ เสร็จแล้วผัก มา ทีนี้ก็จะต้มไตปลานะคะ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ขอแกะปลาทูก่อนเด้อ กว่าจะได้กินใช้เวลามากเลยนะเพื่อนๆ แกงไตปลา ยังไม่ได้กินหรอก เดี๋ยวทำกับข้าวให้พี่หมื่นก่อน จะเที่ยงแล้ว ปลาทูมีไข่ด้วย เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ ก่อนอื่นทำกับข้าวให้พี่หมื่นก่อน พริกแกงกะปั่นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวทำกับข้าวให้พี่หมื่นก่อนเด้อ นะคะ กรองแล้วนะคะ ไตปลา แล้วเราก็จะเติมน้ำ เอาพริกแกงมาใส่ ถ้าเตรียมพริกแกงเตรียมเครื่องเสร็จแล้วก็แกงก็ง่ายๆเอง ยายใส่น้ำพริกไอ้นั่นลงไปด้วย นี่ มีแต่ปลาทั้งนั้นเลย ที่ FC ส่งให้คุณวิสุทธิ์ดูดิ แต่ยายชิมดูมันไม่ค่อยเผ็ด ยายก็เลยตักไอ้นั่นน้ำพริกแกงใส่ไปอีกเนาะ อร่อยแน่เลย ได้แล้ว รอเดือดก็กินได้ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บกับน้ำมะนาว เอ้ย น้ำมะนาว น้ำมะขามเปียก แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ น่ากินมากเลยจ้า เสร็จเรียบร้อย ไปทีนี้ กินกัน